ลุงพลไลฟ์หลังรู้ข่าวทีมทนายถอนตัว พูดกำกวม FC ฉะทำคนเข้าใจผิด จากกรณีนายชัยพลวิภา และนางสาวสภาพรหลาโพ หรือลุงพลและป้าแตน ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมน้องชมพู่อายุ สาม ขวบ ล่าสุดทีมทนายได้ถอนตัวออกจากการทำคดีทั้งหมดนั้น โดยคดีนี้ลุงพลป้าแตนได้ให้นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีของน้องชมพู่ ส่วนคดีอื่นๆ ให้ทนายรัชพลสรินสาครเป็นผู้ดูแล แต่ล่าสุดทีมทนายทั้งหมดได้ถอนตัวจากการดูแลคดีให้ลุงพลแล้ว โดยให้เหตุผลว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน และไม่เคยได้เงินในการทำคดี ไม่ขออยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าของตนเอง ล่าสุด FC ทีมงานทนายประชาชนได้นำคลิปที่ลุงพลได้ไลฟ์หลังจากภรรยาทนายตั้มออกมาโพสต์ และมีการประกาศถอนตัวของทีมทนายตามมา โดยลุงพลได้พูดในคลิปถึงประเด็นดังกล่าว หลังจากมีแฟนคลับแสดงความเป็นห่วงว่าทนายตั้มมีปัญหาอะไรกับลุงพลหรือไม่ จึงมีการออกมาโพสต์จากภรรยาอย่างดุเดือด ซึ่งลุงพลก็พูดในคลิปว่าตนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทนายตั้ม และทนายตั้มก็เพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอก วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน ไม่มีปัญหาอะไรกัน พร้อมระบุว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ผมถามหน่อย มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ผมรู้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่พูดโดย FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ระบุว่า เพราะแบบนี้ไงเราถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้ เกิดเรื่องขนาดนี้ยังเฉยๆว่าทนายตั้มเป็นอะไร ไม่มีอะไรกับผม ไม่เกี่ยวกับผม แล้วตบท้ายด้วยความกำกวม ให้คนเข้าใจผิดทนายว่ามีอะไรแอบแฝง ตนรู้แต่เลือกที่จะไม่พูดถ้าจำเลยในคดีเจตนาฆ่ามีอะไรกังวลสงสัยในตัวทนาย ควรจะพูดตรงๆกับทนาย แบบทนายพูดตรงๆว่าไม่พอใจพฤติกรรมจำเลย จำเลยควรเปิดใจกับทนายของตน ไม่ใช่ไปเปิดใจกับพระ กับผู้จัดการขายครีม เรื่องคดีควรเก็บไว้คุยกับทนายเท่านั้น ไม่ใช่เอาไปเล่าหลังไมค์ให้คนนั้นคนนี้ฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด